เดี๋ยวนี้กิฟจะต่อยใช่ไหมต่อยต่อยเยอะกว่าคนอื่นที่พี่เล่นอย่างเงี้ยพี่ก็จะระวัง แต่แบบระวังแล้วถ้าปัดเบาๆก็ไม่พ้นเหมือนกันแหละ หมัดหนักหมัดหนัก
พี่หนึ่งสวัสดีครับเจอกันพี่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดูเวลาบีมเล่นกับพี่ออฟนะบีมเขาจะยิ้มตลอดเวลาเลยเล่นกับพี่นัทนะ กังวลมากเลยเห็นป่ะเห็นหน้าป่ะ
อุ้ยโทษ
โอ้ยดาวขึ้น
อันนี้เบาแล้วนะนี่คือยั้งแล้วนะบีมนะ
หัวใจ เบา
ถ้าไม่เบาถ้าไม่เบามันเลือดออกเลยนะเว้ยดูตะเกีย ตกใจ
ออฟร้องเพลงสิ
นี่ยั้งแล้วนะ
เหมือนมันนะอุ้ยขอโทษครับขอโทษครับสักพักนี่พรืดแล้วเขาจะรู้เรื่องไหมนะพี่เจบอกขอโทษครับขอโทษครับฝรั่งก็ยืน เนี่ยเอาชอบทำท่าเนี้ยน่ากลัวมาก
อะไรบีม
แต่เดี๋ยวนี้ขาน้องยังตายอยู่ไหม
อะไรวะ
ๆอืม
กลัวบ้าอะไรวะไม่ได้ทำอะไรเลย
ขาน้องยังตายอยู่ไหม ขยับมากขึ้น
มัน
ทำไมเล่นกับนั้นมันเป็นอย่างนี้วะ
ไม่รู
โดน้ละโดนละโดนของละโดนอิทธิ
อ่ะไม่ได้เล่นเตะขาอย่างเดียวมั้ง มันเหมือนกับอะไรนะอย่างสมมติพอเราแรกๆเราฝึกเตะขาใช่ไหมหมัดเราก็จะไม่ไปใช่ปะพอเรามาฝึกหมัดเงี้ยบางทีขามันก็เราก็ลืมๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
อิทธิอำปลังละ เบาสิเบาอยู่ยังเบาอยู่ยังรับได้ยังรับได้อยู่
เออมันก็เหมือนกับแบบมันก็แชร์แชร์กันอะแต่นี้ พอมันได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยมันเร็วทุกอย่างก็ไอ้นี่แต่อย่างที่ยังไม่ได้เล่นเตะขาอย่างเดียวกับกิฟเลยใช่ปะ
อืม แต่แต่เล่นเตะขาอย่างเดียวบางทีมือมันไม่ไป
มันมองแต่ขาด้วยอะพี่เผลอบ่อยมาก
อืม
แล้วมือมันตกตลอด
แต่บีมก็ชอบมองแต่ขา แค่นี้
อะไรของมันอะไรของมันวะ มีอย่างนี้ด้วย